ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมานะครับเรียกได้ว่านะครับก็คือแจกตั้งค่าดึงหัวมือถือทุกรุ่นนะครับเนาะหลายคนคงเข้าใจผิดนะครับเนาะว่าเมื่อวานนี้ก็แจกไปแล้วนะครับทำไมนี่วันนี้แจกอีกนะครับก็คือเมื่อวานพี่แจกตั้งค่าดึงหัวนะครับแต่วันนี้นะครับเนาะพี่แจกตั้งค่าดึงหัวที่แบบว่าเฉพาะเจาะจงแต่ละรุ่นเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ iPhone Samsung Oppo Vivo นะครับเนาะ Realme นะครับเนาะหรือว่า Xiaomi อะไรประมาณนี้นะครับเนาะ Redmi อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนก็มีทั้งหมดนะครับ ROG Phoenix อะไรประมาณนี้มีหมดแน่นอนนะครับเนาะถ้าคนไหนใช้รุ่นอะไรอยู่นะครับก็เตรียมตัวได้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่เอามาให้ทั้งหมดทุกรุ่นนะครับเนาะที่มีนะครับทุกคนย้ำนะครับเนาะว่าทุกรุ่นที่มีเลยนะครับเนาะสำหรับตั้งค่าดึงหัวนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะก็เรียกได้ว่ากว่าจะ test ได้นะครับเนาะใช้เวลาเกือบเป็นเดือนนะครับเนาะเพราะว่าหลายคนขอมานะครับไม่เชื่อลองถามคนที่ขอได้เลยนะครับเนาะใช้เวลาเป็นเดือนจริงๆนะครับเนาะกว่าจะได้ทำคลิปนี้นะครับเพราะว่าพี่ต้องไป test แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นจนกว่าจะครบนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกันนะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอ 2,000 ไลค์แล้วกันนะครับเนาะได้หรือเปล่านะครับทุกคนขอหน่อยแล้วกันนะครับเนาะคลิปนี้นะครับมารุ่นแรกนะครับเนาะเป็นรุ่นยอดฮิตแน่นอนอยู่แล้วนะครับทุกคนสำหรับรุ่นแรกนะครับก็เป็นทางด้านของ iPhone นะครับเนาะก็เป็นรุ่น iPhone นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ยอดฮิตเลยนะครับทุกคนก็น่าจะใช้อยู่นะครับเนาะก็ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับ160นะครับเนาะแล้วก็203อันแล้วก็80แล้วก็200นะครับทุกคนมีเปลี่ยนแค่160กับ80นะครับลำกล้อง sniper กับทั่วไปนะครับเนาะแล้วก็อันต่อไปนะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือซัมซุงนะครับทุกคนก็คือสำหรับซัมซุงนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของ178 158 173 186แล้วก็52แล้วก็135นะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับเนาะเป็นซัมซุงนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นยอดฮิตอยู่เหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับเนาะสำหรับตั้งค่านะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ Oppo นะครับเนาะก็คือถามว่าผม Oppo ก็จริงแต่ผมเป็นรุ่นอื่นนะครับเนาะ Oppo อันนั้นเอา Oppo อันนี้นะครับก็คือแบบว่าไม่เกี่ยวนะครับเนาะขึ้นชื่อว่า Oppo ขึ้นชื่อว่า Samsung ขึ้นชื่อว่า iPhone นะครับเนาะสามารถตั้งด้วยกันได้หมดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับขอแค่ขึ้นชื่อว่า Oppo Vivo อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าตั้งด้วยกันได้นะครับเนาะ Oppo ก็ตั้งประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะมี Oppo แล้วก็ต้องมี Vivo นะครับเนาะสำหรับ Vivo นะครับตั้งอยู่ที่162 147 128 34แล้วก็85แล้วก็112นะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะหรือว่าอยากตั้งนะครับทุกคนก็ตั้งตามได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็เป็นรุ่น vivo นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะหัวเว่ยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ารุ่นหัวเว่ยนะครับเนาะก็คือหลายคนก็น่าจะใช้อยู่นะครับเนาะเพราะว่ารุ่นนี้นะครับเนาะปัจจุบันก็มีการพัฒนานะครับเนาะแล้วก็แรงมากๆด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนใช้ก็ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับเนาะ190 180 188 194 193 128นะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะตั้งได้ตามนี้เลยนะครับสำหรับรุ่นหัวเว่ยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะ Redmi นะครับเนาะก็คือรุ่นนี้นะครับทุกคนอาจจะได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างนะครับเนาะสำหรับรุ่น Redmi นะครับแต่มีคนใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสามารถตั้งตามนี้ได้นะครับทุกคนพี่ก็ขึ้นให้ดูประมาณนี้นะครับถ้าคนไหนใช้รุ่นนี้อยู่นะครับเนาะก็ตั้งตามได้เลยนะครับเนาะหรือว่ารุ่นที่ใกล้เคียงนะครับเนาะก็คือมี Redmi Realme อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็สามารถตั้งได้นะครับแต่ถ้าเล่น Realme นะครับเนาะพี่แยกให้แล้วกันนะครับก็คือต่อมาก็เป็น Realme นะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะหรือว่าใช้ Xiaomi อะไรประมาณนี้นะครับก็ตั้งได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่ามันอยู่ตระกูลเดียวกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสามารถตั้งได้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นตั้งค่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับของ Realme นะครับเนาะก็สามารถตั้งค่าได้เล่นได้ใน Free Fire นะครับเนาะดึงหัวโคตรดีแน่นอน 100% นะครับทุกคน ย้ำนะครับเนาะว่าทุกตั้งค่านะครับเนาะมีการ test มีการผ่านนะครับเนาะเรียกได้ว่าผ่านคน test นะครับเนาะผ่านผล test เรียบร้อยแล้วนะครับมั่นใจได้เลยนะครับว่าใช้ดีแน่นอน 100% นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือรุ่นที่พี่เล่นอยู่ปัจจุบันนะครับเนาะเป็น Infinix นะครับทุกคนก็คือเป็น Infinix นะครับเนาะสำหรับรุ่นนี้นะครับเนาะรุ่น Infinix นะครับทุกคนเล่นดีนะครับเนาะเล่นเกมโคตรแรงเลยนะครับแต่ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้ตั้งค่าเอาไปเลยนะครับเนาะอันนี้เป็นตั้งค่าของ Free Fire รุ่น Infinix ทุกรุ่นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเนาะอันนี้นะครับเป็นมือถือที่ทุกคนเล่นน้อยนะครับแต่ก็ยังมีคนใช้นะครับเนาะก็คือ ROG นะครับทุกคนนี่เลยนะครับสำหรับตั้งค่า ROG นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่า ROG นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่า ROG นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสุดจัดแน่นอน 100% นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มไปเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นการควบคุมนะครับก็คือการควบคุมตั้งตามนี้ได้เลยนะครับเนาะพี่แนะนำให้ตั้งตามพี่แล้วกันนะครับไม่อยากแนะนำให้ตั้งแบบอื่นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับตรงนี้นะครับก็คือแนะนำให้ตั้งตามพี่แล้วกันนะครับก็คืออันแรกให้ใส่เป็นเริ่มต้นอันที่2ให้แสดงเมื่อ scope อันที่3ให้เปิดนะครับอันที่4ให้เปิดอันที่5นะครับเนาะก็คือ อันที่ 5 อันที่ 6 นะครับเนาะพี่อยากให้เปิดแล้วกันนะครับเนาะแต่ในนี้มันปิดนะครับเนาะก็แนะนำให้เปิดแล้วกันนะครับเนาะส่วนอื่นก็ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับตั้งง่ายๆนะครับเนาะแต่ได้ผลจริงแน่นอนนะครับเนาะและมันจะไม่ไปขัดข้องกันด้วยนะครับเนาะหรือว่ามันจะสมดุลมากๆนะครับเนาะเวลาเราตั้งประมาณนี้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นขนาดปุ่มยิงนะครับทุกคนก็คือสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับพี่มี 3 ขนาดให้เลือกนะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามีก็คือ 43 53 63นะครับก็เรียกได้ว่าถ้าคนไหนเล่นมือถือหน้าจอเล็กๆนะครับก็ตั้งอยู่ที่ 43 ได้เลยนะครับ53 เหมาะสำหรับมือถือที่ผลิตมารุ่นปัจจุบันนะครับเนาะแล้วก็ 63 นะครับมือถือที่ผลิตออกมานะครับเนาะเล่นใน iPad หรือว่าในคอมนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ขนาดที่พี่แนะนำที่สุดนะครับก็เป็น 53 นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ 53 นะครับเนาะก็ได้แน่นอน 100% นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่านะครับทุกคนหรือว่าตำแหน่งการวางปุ่มนะครับพี่ขีดไว้ให้อยู่ตอนนี้นะครับเนาะเป็นเส้นสีแดงนะครับทุกคนก็คืออันนี้นะครับเนาะเป็นตำแหน่งการวางปุ่มนะครับถ้าตั้งวางปุ่มประมาณนี้นะครับมันจะโคตรดีแล้วก็เข้าหัวโคตรดีเลยนะครับทุกคนไม่เชื่อลองไปตั้งดูได้นะครับสำหรับตำแหน่งการวางปุ่มนะครับลองตั้งดูนะครับเนาะก็คือจะเห็นความต่างเลยนะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับเห็นความต่างมากๆด้วยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มเลยนะครับถ้าตั้งประมาณนี้นะครับจะเข้าหัวโคตรดีแล้วก็เล่นโคตรง่ายนะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมดีๆกิจกรรมฟรีๆประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นมานานนะครับเนาะก็คืออยากได้มานานนะครับเนาะวันนี้ทำให้เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะครับเนาะก็เรียกได้ว่านะครับเนาะก็คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของกราฟิกนะครับก็คือแบบว่าถ้าคนไหนอยากรู้นะครับว่าตั้งกราฟิกประมาณไหนอะไรยังไงนะครับเนาะก็คือพี่จะแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับการตั้งกราฟิกนะครับเนาะมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนก็คือถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าตั้งกราฟิกนะครับเนาะอยากรู้นะครับว่ากราฟิกมันเป็นยังไงดีแค่ไหนนะครับเนาะก็คือต้องดูมือถือตัวเองก่อนนะครับมือถือไม่แรงตั้งเป็นราบรื่นมือถือกลางๆนะครับตั้งเป็นมาตรฐานนะครับส่วนมือถือแรงตั้งเป็นระดับสูงนะครับทุกคนก็มี 3 ระดับให้เลือกประมาณนี้เลยนะครับเราต้องรู้มือถือตัวเองนะครับเนาะว่ามันอยู่ระดับไหนอะไรประมาณไหนนะครับส่วนเรื่อง DPI นะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนอยากตั้งนะครับหรือว่าไม่อยากตั้งก็ได้นะครับอยากตั้งก็ตั้งตามนี้เลยนะครับ DPI iOS ตั้งอยู่ที่ 120 DPI นะครับเนาะ DPI Android ตั้งอยู่ที่ 400 หา 900 DPI นะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็ตั้งได้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมอยากได้นะครับเนาะก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนสุดจัดแน่นอน 100% นะครับสำหรับตั้งค่านะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะสำหรับตั้งค่าดีๆตั้งค่าใหม่ๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นตั้งค่าทุกรุ่นนะครับเนาะที่มีนะครับเนาะที่เท่าแบบว่าเท่าที่พี่หามาให้ได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสุดจัดแน่นอน 100% นะครับอันนี้นะครับก็เป็นตั้งค่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่มีนะครับเนาะส่วนคนอื่นนะครับเนาะที่แบบว่าไม่มีรุ่นที่พี่เอามานำเสนอนะครับเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับสามารถไปตั้งค่าของพี่ได้นะครับเนาะตัวที่แบบว่าพี่ไม่ได้เจาะจงนะครับเนาะก็ ตั้งได้ทุกรุ่นแถมดีด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ไปเลือกใช้ได้นะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่า พี่มีตั้งค่านะครับเนาะให้เยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าดีๆตั้งค่าใหม่ๆนะครับเนาะต้องมีที่ช่องพี่ช่องเดียวเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์พี่หน่อยแล้วกันนะครับและอย่าลืมกดติดตามพี่หน่อยแล้วกันนะครับคนละ1ติดตามนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย